สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครู krutukta นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอน ในหัวข้อเรื่อง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายจากข้อมูลนะคะ ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลคืออะไรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมี ลิงก์การสอนนะคะ ของสสวทนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนนะคะ นักเรียนป สาม นะคะ ยังไม่ได้รับหนังสือเรียนใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้รับหนังสือเรียนนะคะ คุณครูก็เลยหาลิงก์เกี่ยวกับบทเรียนในหนังสือนะคะ เพื่อ อธิบายให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็นักเรียนก็ดูตามไปด้วยนะคะ และคุณครูก็มีคำถามหลังจากจบกิจกรรมของเรานะคะ ให้นักเรียนตอบ ตอบใส่ตรงไหน นักเรียนบางคนนะคะ ก็ได้รับแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะ นะ นักเรียนบางคนได้รับแบบฝึกหัดไปแล้ว ฉะนั้นนักเรียนสามารถทำไปตามไปพร้อมกับคุณครูได้นะคะอ่าแต่ว่า อ่าพอนักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเนี่ย เปิดเทอมมาคุณครูก็ยังจะ อธิบายไปอีกนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่มีแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะอ่าเป็นเล่มสีขาวเห็นไหมคะจะเขียนว่า อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ให้นักเรียนเห็นชัดๆก่อนอ่านี่นะคะอ่า เป็นเล่มสีขาวนะคะ เขียนเล่มหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลย หนังสือแบบฝึกบันทึกกิจกรรมนะคะ อ่ะทีนี้ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำที่หน้า หน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดแต่ว่านักเรียนต้องฟังก่อนนะอ่า นักเรียนฟังก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ทำลงในสมุดได้นะคะ พอเปิดเทอมมาได้รับแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย นักเรียนค่อยมาเขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนชม วิดีโอนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนชมวิดีโอนะ วิดีโอเกี่ยวกับการจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับแบบฝึกหัดนะคะ ก็เขียนใส่ในสมุดก็ได้ ส่วนคนไหนที่ได้รับแบบฝึกหัดไปแล้วนะ ก็สามารถเขียนลงในแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ นะคะเด็กๆคุณครูกำลังเอาลิงก์ให้นักเรียนอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูจิ๊บนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้อยู่กับครูจิ๊บตลอดทั้งวิดีโอเลย แต่วันนี้ค่ะครูจิ๊บไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาด้วยค่ะ แต่ ตอนนี้ไม่รู้เขาหายไปไหนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเรียกเขาออกมาก่อนดีกว่านะคะ รับบี้ รับบี้ รับบี้
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ทำไมออกมาช้าจังล่ะคะรับบี้
รับบี้ก็กำลังตาลายอยู่กับข้อมูลที่รวบรวมได้จากเด็กๆอยู่นะสิคะ
หืมข้อมูลอะไรเหรอคะ
ก็ข้อมูลรสชาติไอศครีมที่เด็กๆชอบทาน ที่ครูจิ๊บให้รวบรวมไงล่ะคะ
อ๋อ ข้อมูลนี้นี่เอง ก็ถ้าเรารู้ว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยชอบทานไอศครีมรสชาติอะไรกันบ้าง รสชาติหนึ่งมีกี่คน เราก็จะได้เลือกรสไอศครีมที่เด็กๆชอบเนี่ย แล้วก็นำมาแจกในงานโรงเรียนไงล่ะคะ แต่ เอ๊ะ ทำไมทำให้รับบี้ตาลายได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ก็ข้อมูลที่ได้มา มีเยอะแยะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้ครูจิ๊บเข้าใจได้ง่ายๆดีค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นไหนขอดูข้อมูลหน่อยสิคะว่าเยอะขนาดไหน โอ้โห เยอะจริงๆด้วยค่ะเด็กๆ อืม งั้นเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยรับบี้คิดดีกว่าไหมคะ ว่าถ้ามีข้อมูลจำนวนมากเนี่ย จะทำยังไงเพื่อตอบคำถามที่เราต้องการ แล้วก็สื่อสารให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ คิดกันออกไหมเอ่ย เอ๊ะแล้วทำไมรับบี้ถึงน่าเศร้าแบบนั้นล่ะคะ
รับบี้ก็คิดไปพร้อมกับเด็กๆ แต่ก็คิดไม่ออกเลยค่ะ
ไม่ต้องเศร้าไปหรอกค่ะรับบี้ เดี๋ยวครูจิ๊บเนี่ยจะพารับบี้แล้วก็เด็กๆไปหาคำตอบดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ รับบี้พร้อมแล้ว
แล้วเด็กๆล่ะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลค่ะ โดยจะให้เด็กๆนะคะ อ่านเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเข้าตูค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปอ่านเรื่องนะคะ ครูก็มีคำถามอยู่หนึ่งคำถามค่ะ เป็นคำถามคิดก่อนอ่าน อยากจะให้เด็กๆเนี่ยลองตอบกันก่อน คำถามคิดก่อนอ่านมีอยู่ว่า การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลมีประโยชน์อย่างไร ก็เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองเขียนคำตอบเนี่ยลงในกระดาษเอาไว้ก่อน และระหว่างที่เด็กๆตอบคำถามนะคะ ก็อย่าลืมกดพักวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อค่ะ เพื่อที่จะไปดูในวิดีโอต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องที่เด็กๆจะอ่านนะคะ ก็จะพบคำสำคัญอยู่หนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล คำนี้เนี่ยจะหมายความว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากเนื้อเรื่องกันดีกว่าค่ะ ในเรื่องที่จะอ่านนะคะ ก็จะมีอยู่สองย่อหน้าด้วยกัน แต่ครูจะแบ่งให้เด็กๆนะคะ ได้อ่านทีละย่อหน้า ขณะอ่านนะคะ ก็อย่าลืมกดพักวิดีโอไว้ก่อน จากนั้นก็ค่อยกดเล่น ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ย ก็ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเนื้อเรื่องในย่อหน้าแรก เด็กๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องว่ายังไงบ้าง ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีพ่อแล้วก็ข้าวตูใช่ไหมเอ่ย แต่วันนี้นะคะข้าวตูเขาก็จะต้องทำการบ้านด้วย แล้วเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย ว่าข้าวตูเนี่ยเขาต้องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ ข้าวตูเขาก็จะต้องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ ที่ข้าวตูหาได้เนี่ย เขาก็ดูได้จากสารคดีในอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ แล้วข้าวตูเขาได้ข้อมูลอะไรบ้าง เกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าคะเด็กๆ อืม ถูกต้องค่ะ ข้าวตูเนี่ยเขาก็ได้มาว่าแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะคะ ก็มีอยู่หลายแหล่งด้วยกัน แล้วก็ยังสามารถใช้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยในการผลิตไฟฟ้าได้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ได้จากในย่อหน้าที่หนึ่ง งั้นเดี๋ยวลองไปอ่านย่อหน้าที่สองกันต่อเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อมูลที่ได้จากในย่อหน้าที่สอง เข้าตูเนี่ยเขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้ามามากมายเลยใช่ไหมคะ แต่เขาก็ยังกังวลนะคะว่าจะนำข้อมูลจำนวนมากนี้เนี่ยไปสื่อสารให้ครูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ยังไง แต่พ่อค่ะ แนะนำเข้าตูไปอย่างหนึ่ง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าพ่อเขาแนะนำเข้าตูว่ายังไงบ้าง เก่งมากค่ะเด็กๆ พ่อนะคะก็แนะนำบอกเข้าตูว่าให้นำข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมากเนี่ยมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
อ๋อแบบนี้แสดงว่ารับบี้ก็คงได้คำตอบที่จะไปจัดการเรื่องไอศครีมแล้วล่ะค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้คำตอบกันหรือยังคะว่าถ้าเรามีข้อมูลจำนวนมากเนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อตอบคำถามที่เราต้องการ แล้วก็สื่อให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้น
เราก็นำข้อมูลมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นไงล่ะคะ
แหมรีบตอบใหญ่เลยนะรับบี้ เด็กๆเองก็น่าจะได้คำตอบเช่นเดียวกับรับบี้แล้วใช่ไหมคะ อ้อแล้วจากที่อ่านเนื้อเรื่องไป ตอนนี้เนี่ยเด็กๆกับรับบี้ก็คงจะเข้าใจความหมายของคำสำคัญกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ คำว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ก็เป็นการนำข้อมูลมาจัดให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
อือหือเก่งมากเลยค่ะรับบี้ และเด็กๆเองก็เช่นกันนะคะ จากการอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็คิดว่ารับบี้แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลกันพอสมควรแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาสรุปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ จากการอ่านเรื่องนะคะก็สามารถสรุปได้ว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลก็เป็นการนำข้อมูลมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นและก็สามารถตอบคำถามที่อยากรู้ได้ค่ะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้นะคะครูก็อยากที่จะให้เด็กๆเนี่ยลองไปตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังที่ถามว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลมีประโยชน์อย่างไร ซึ่งก็เป็นคำถามเดียวกับในหัวข้อคิดก่อนอ่านนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆตอบคำถามในรู้หรือยังแล้วก็นำคำตอบเนี้ยค่ะลองมาเปรียบเทียบกับคำตอบที่เคยตอบเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ระหว่างที่เด็กๆเขียนคำตอบก็อย่าลืมกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยกดเล่นวิดีโอต่อค่ะ การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ก็มีประโยชน์ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันได้ไหมเอ่ย สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็อยากที่จะฝากให้เด็กๆเนี่ยลองไปคิดต่อดูว่าเราจะจัดกระทำแล้วก็สื่อความหมายข้อมูลในรูปแบบใดได้บ้างค่ะ ถ้าอยากรู้คำตอบแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะใช้ใบแจ้งค่าไฟฟ้าสำหรับทำกิจกรรมค่ะ โดยเด็กๆนะคะสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าใส่ short ยู อาร์ แอล ที่แสดงอยู่ในวิดีโอตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดใบแจ้งค่าไฟฟ้าออกมาสำหรับทำกิจกรรมค่ะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ครูจิ๊บแล้วก็รับบี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนนะคะ ได้รับชมวิดีโอไปแล้วนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจไหมคะ อ่ะคุณครูจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ การจัดกระทำและสื่อความหมายของข้อมูลนะคะ หมายถึงว่าเมื่อเราทราบข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราจะมาจัดกระทำอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ถึงจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นใช่ไหมคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ ที่จะให้นักเรียนได้ดูนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เป็นข้อมูลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูย่อรูปภาพคุณครูลงก่อนเนาะ อ่า พึบ อืม อ่ะ นักเรียนดูนะคะว่าข้อมูลนะคะ อ่า อุณหภูมิเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของจังหวัดต่างๆ มีจังหวัดอะไรบ้างคะนักเรียนนะคะ มีพะเยา สิงห์บุรี นะคะ อำนาจเจริญ ตราด แล้วก็สตูลนะคะ เราก็มาดูนะคะว่า เอ๊ะ เราจะจัดอยู่ในรูปแบบไหนนะ แบบข้อความเขียนไปเลยว่าพะเยามีอุณหภูมิ กี่องศา สิงห์บุรีมีอุณหภูมิเท่านี้องศา อำนาจเจริญมีอุณหภูมิเท่านี้องศา แบบนี้จะง่ายไหมนะ หรือนักเรียนจะมาจัด อยู่ในแบบของรูปแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็ได้นะคะ แผนภูมิรูปภาพ อ่ะ พึบ อ่า คุณครูจะให้นักเรียนดู พึบเลย มาจัดกระทำอยู่ในรูปแผนภูมิรูปภาพก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเราก็ตีตารางมา แล้วก็จะมีบอกเลยค่ะ จังหวัดพะเยา แล้วก็มีรูปภาพของ อ่า เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ที่เอาไว้วัดอุณหภูมินั่นเองนะคะ อ่ะ กำหนดให้ เห็นไหมคะ ข้างล่าง เห็นไหมคะ กำหนดให้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ย รูปเทอร์โมมิเตอร์สีแดงนะคะ แทนอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียสนะคะ มันเป็นยังไงคะ แทนอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียส นักเรียนก็แค่วาดรูปนะคะ หนึ่ง ถ้าวาด หนึ่ง แท่งก็คือเป็น หนึ่ง องศาเซลเซียส แต่เมื่อกี้เราได้รับข้อมูลมาใช่ไหมคะ อ่ะ เราได้รับข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้ อ่า เป็นไงคะ เราได้รับข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องมานับก่อนว่าเขาให้ข้อมูลมากี่องศาเซลเซียสนะคะ เราจะมาจัดอยู่ในรูปแบบ ของตา อ่า ของแผนภูมิ ของแผนภูมิ รูปภาพก็ได้นะคะ แต่คนอื่นเขาจะเข้าใจเหมือนเราไหมนะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ หรือนักเรียนจะมาจัด กระทำให้อยู่ในรูปแบบตารางที่บอกเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ อ่ะ เป็นรูปแบบของตารางนะคะ นี่ก็บอกเลยค่ะว่าจังหวัดพะเยานะคะ มีอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ สิงห์บุรีมีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่าอำนาจเจริญมีอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ตราดมีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่าสตูลนะคะ มีอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ อ่ะ นักเรียนคิดยังไงคะในการจัดรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพกับแบบตารางคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนมองแล้วเนี่ยอันไหนที่มันเข้าใจได้ง่ายคะ มองปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเฮ้ยพะเยา ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส หรือว่านักเรียนจะชอบเป็นแบบแผนภูมิรูปภาพ นะคะ เป็นแบบแผนภูมิรูปภาพก็ได้แบบนี้นะคะ อ่า แล้วแต่นักเรียนเลือกได้เลยนะคะ แต่เราต้องถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะจัดอยู่ในรูปแบบไหนคะ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูก็จะจัดอยู่ในรูปแผนภูมิแบบ เอ่อ แบบตารางนะคะ จะจัดแบบตารางนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายนะคะ อ่ะ ทีนี้ คุณครูเนี่ย มีแบบฝึกหัดใช่ไหมคะให้นักเรียนดูนะคะก็คือเกี่ยวกับ คำถามนักเรียนรู้หรือยังใช่ไหมคะ ในโจทย์ถามว่าการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลมีประโยชน์อย่างไร การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลมีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียน นักเรียนลองตอบไปก่อนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตอบไปก่อนดูซิว่านักเรียนจะตอบเหมือนคุณครูไหม นะ ทำไปซินักเรียนจะตอบเหมือนครูไหม คุณครูก็จะตอบลักษณะแบบนี้ นะคะนักเรียนจะตอบเหมือนครูไหมนะ เฉลยแล้วนะ คุณครูตอบแบบนี้นะนักเรียนตอบเหมือนครูไหมคะ พาม ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายอันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะคำตอบของครูเหมือนคำตอบของนักเรียนไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะใครตอบผิดนักเรียนก็เออเออจริงเนาะ เออเราอาจจะตกคำนี้ไปอ่าตอบแก้เหมือนครูดีกว่าอันนี้ก็ได้นะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็คืออยู่ในหน้าที่เจ็ดนะคะอยู่ในหน้าที่เจ็ดนะคะ คนไหนที่มีแบบฝึกหัดแล้ว นะคะคนไหนที่มีแบบฝึกหัดแล้วนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณครูขยายจอก่อน คนไหนที่มีแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ตามนี้เลย ใหญ่ไปอ่ะ คนไหนที่มีแบบฝึกหัดแล้วนะคะนักเรียนสามารถเปิดไปทำแบบฝึกหัดที่หน้าที่เจ็ดได้เลยนะคะ หน้าที่เจ็ดนะคะนักเรียนนี่หน้านี้เลยนะ เห็นไหมคะ อ่า ถ้าใครมองไม่เห็นนะคะคุณครูก็จะมีเอกสารให้เหมือนกันนะคะนักเรียนสามารถคลิกดูนะคะดาวน์โหลดเอกสารได้นะคะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะหน้าหรือว่านักเรียนจะ หยุดวิดีโอแล้วก็เพื่อเขียนตามคุณครูก็ได้นะคะ เขียนตามคุณครูได้เลยคนไหนที่ไม่มีแบบฝึกหัดก็เขียนลงในสมุดนะคะเขียนลงในสมุดได้เลยนะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ พบนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะฉะนั้นเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ เราจะเจอกันอีกวันที่เท่าไหร่นะ เราจะเจอกันอีกในวัน ศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะคะ วันศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะคะ เจอกันใหม่นะคะนักเรียนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ